ต้องเขียนบทสุดท้ายให้จบ เมื่อกี้คืออะไร เวนส์เดย์หวัดดี เป็นไงบ้าง ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย อย่ามาแตะนะ เธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบกอด อ๋อไม่เอานะ เลี้ยวขวา2 ครั้ง แล้วฉันก็มาถึงแล้วหวัดดีสาวๆ ฉันชื่อไมค์ เวนส์เดย์ โอ้ก็โอเค หวัดดีฉันชื่อไมค์ ยินดีที่รู้จักนะ ฉันชื่ออีนิด มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เธอตลกจังเลย เออดูเหมือนฉันจะเริ่มแล้ว เฮ้ยอยากเริ่มแล้วอะ เธอได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกันไหม มาเปิดกันเถอะ แม่จ๋า มันคือแมลงสาบ โอ๊ยฉันกลัวจังเลย เอาการ์ดไปซะ มาดูกันว่าใครจะได้กินแมลงสาบเลียไม่มีปัญหา โอ้ไม่นะโดนจนได้ ฉันไม่ต้องทำอะไร เย้ โอ้ยแย่ที่สุด เวนส์เดย์เธอก่อนเลย ไม่มีปัญหา นี่จะไปไหนเนี่ย กลับมานี่นะ ฉันบอกให้กลับมา เวนส์เดย์เธอทำอะไรอะแมลงสาบโอเคไหม โอ้แม่จ๋า อย่าร้องไห้นะอีนิดเวนส์เดย์อย่าทำแบบนี้อีกนะ นายต้องขอบคุณฉันต่างหาก เมื่อนายต้องกินแมลงสาบ ภารกิจสำเร็จแล้วไหม โอ้ยพระเจ้าใจเย็นๆนะอีนิดฉันมีไอเดียแล้ว ตอนนี้ฉันจะพยายามชุบชีวิตแมลงสาบ เอาละ รอสักครู่นะ
Holy moly!
ช็อตไฟฟ้า ไม่ได้ผลเนอะ ใจเย็นก่อนนะลองอีกทีนึง เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยมันไม่ได้ผลเลย โอ้ย อย่าร้องไห้นะอีนิด เราต้องทำได้ดีกว่านี้ น่าสงสารจัง เราช่วยชีวิตมันไม่ได้อะ มันไม่อร่อยเลย อีนิดอีนิด
Hey.
ให้ฉันเป็นคนแรกได้ไหมเย้ขอบคุณนะ อะไรกันเนี่ยเค้กสวยจังเลย อย่าเพิ่งรีบ เปิดการ์ดก่อน เออฉันได้เลียเค้กแสนอร่อยเย้ โอ้ไม่นะฉันไม่อยากเล่นแบบนี้ ฮ่าฮ่าโชคดีจัง กลิ่นหอมจังเลย เออเยี่ยมอร่อยมากๆเสียดายทำได้แค่เลียไม่ได้กัดเค้กนะ มันวิเศษเหลือเกิน ครีมนี่มันสุดยอดไปเลย หยุดได้แล้ว เค้กเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ น่าขยะแขยงแต่ไม่เป็นไรฉันมีแผนสำรอง เอาแม่จ๋า เออ ฉันสบายดีสบายดีเวนสเดย์เธอจะทำอะไรอะ ทำไมเธอเดินสกปรกสกปรกใส่เค้กมันไม่อร่อยเลยนะ ตอนนี้ฉันคิดว่าเค้กดูน่ากินมากๆและฉันก็พร้อมกินแล้ว เอาเยี่ยมเลยคนละเรื่อง พระเจ้าเธอกินเดินจริงๆอะ ฉันรู้สึกจะอ้วก มันไม่ใช่ดินสักหน่อยมันคือช็อกโกแลตชิพ ให้ฉันเปิดนะไม่ให้ฉัน รีบเปิดกันดีกว่าว้าวโค้ก พวกเธอทะเลาะกันอีกแล้ว ดีจังฉันได้ดื่ม นี่เอามานะ ไม่ฉันให้เลีย และวันนี้อินิดอด โอ้ให้ตายเธอไม่ยุติธรรมฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชอบคนล่า เอาละมาเริ่มกันเอ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยทำไมไม่ไหลออกมา โอ้โหทุกคนเห็นไหม มันไม่ใช่โค้กธรรมดาแต่เป็นเจลลี่รสโค้ก อร่อยมากๆเลย ไมค์นายเพลินไปแล้วนะหยุด เพราะไมค์หยุดกินเจลลี่เองไม่ได้เราเลยจะช่วยเขา โอ้ยอร่อยจังเลยอะ โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้สุดยอดมากหวังว่ายังมีเหลืออีกนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยติง ฉันคงกินมาได้เธอไม่ช่วย บีบจะเรียกมา เจ๋งขอบคุณนะ
Oh my.
เออเยี่ยม อร่อยจริงๆด้วย
Yum, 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 yum.
เก่งมากไปได้แล้ว
Thank you.
นี่เอาโค้กมานะ โอ้ย อะไรเนี่ยผีมือขาด ฮะตลกจัง ช่วยด้วย จำจีมะเขือเปอแปะและคนนั้นก็คือ คนนั้น เอ้ย ว้าวฉันชอบบะหมี่มากๆแล้วการ์ดอยู่ไหนอะอ๋อนั่นของฉัน อย่างเซ็งเลย ฮ่าฮ่า ฉันโชคดี เยี่ยมฉันก็โชคดีเหมือนกัน และฉันจะลองเป็นคนแรก แต่เดี๋ยวก่อนนะต้องจับตะเกียบยังไงอะอ่ะฮะแบบนี้แหละ กลิ่นหอมจังเลย เออเยี่ยม อร่อย อร่อยมากๆ แล้วก็เผ็ด เผ็ดมากๆ เออไม่นะลืมดูอีกแล้ว มันคือบะหมี่รสเผ็ดร้อน โอ้พระเจ้า มีไอเดียแล้ว ดีนะที่มีตู้เย็นติดตัวเสมอ
Oh my God!
เฮ้ยเขายังเชื่อ เออ ลิ้นฉัน
What?
เพื่อนๆช่วยด้วย ดึง ดึงเออ ขอบคุณนะเพื่อน ฉันสบายดี พวกเธอเป็นอะไรกัน อีนิดลิ้นเธอ โอ้ ตอนนี้ล่ะตอนนี้ ต้องม้วนลิ้นกลับขึ้นมา เสร็จแล้ว เอาล่ะไหมโชคดีนะ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ โอ้ มีไอเดียแล้ว เพราะว่าบะหมี่เผ็ดสุดๆ ฉันเลยจะกินกับน้ำ พอถ้าเวลาเผ็ด ฉันจะได้ดับไฟทันเวลา โอ้ใช่ ฉันคืออัจฉริยะ โอ้เก่งจังเลย
Oh my.
อร่อยจัง โอ้ไม่เผ็ดแล้วเกิดอะไรขึ้นน้ำหมดอะฉันไม่เต็มตัวกับเรื่องนี้ ช่วยด้วย เวสเตเอาบะหมี่ไหม ไม่ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว โอ้ ไม่มีน้ำได้ยังไงอะ เฮ้ย รู้สึกดีจัง มัวแต่เมาท์มอย เมนูใหม่มาแล้ว ฉันโชคดี แต่ฉันไม่ค่อยเท่าไหร่อะ เออเยี่ยม โชคดีจัง งั้นมาเริ่มที่ฉันนะ แต่ก่อนอื่น ฉันอยากจะ โอ้ เซลฟี่สักหน่อย เอาล่ะรอสักครู่นะ ฉันจะเริ่มไลฟ์แล้ว สวัสดีทุกคน ฉันเองอินิด วันนี้เราจะมาลองช็อกโกแลตกัน กดไลค์เข้ามาถ้าเธออยากลองเหมือนกันนะ เอาล่ะ มาดูกันเถอะ ว้าว สวยจังเลย กลิ่นก็หอมหวานมาก ดูนี่สิ ไส้เยอะจัง เอาล่ะทุกคนพร้อมไหม ถ้างั้นฉันจะเริ่มกินแล้วนะ ต้องยอมรับว่ามันเจ๋งมากๆ อินิดต้องรบกวนไลฟ์ของเธอแล้วนะ โอ้ช่างเธอ ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ต้องแบบนี้สิ ไม่ได้ลองของอร่อยแบบนี้มานานแล้ว เราก็อยากกินเหมือนกัน น้ำ
Yummy.
นี่มันวิเศษมาก อะไรอะช็อกโกแลตอยู่ไหน ช่างเถอะ ปล่อยให้พวกเขาสนุกไป จะว่าอะไรไหมถ้าฉันเปิด อะไรกล่องหมากฝรั่งเปล่าๆเหรอ ได้ยังไงกัน เป็นไปไม่ได้ มีคนกินหมากฝรั่งก่อนเราอะ
P.U.
โอ้ยอย่าแหยงอะ พวกเธอกินเลยแต่ฉันขอผ่านนะ มาดูกันว่าเขาจะได้อะไร โอ้ไม่นะ เราไม่ได้ตกลงกันแบบนี้ โอ้ให้ตายแย่ที่สุด เฮ้ย ฉันโชคดี เอาละอินิดมาดูกันว่าเราจะทำยังไงกับหมากฝรั่งนี้ อย่าแหยงอย่าแหยงอะฉันไม่อยากสัมผัสมันด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงเลียเลย แย่ เฮ้อ เธอทิ้งหมากฝรั่งไปแล้วฉันก็รอดสิ ไม่เป็นอะไรเดี๋ยวฉันเอามาให้นะ นี่ไง ขอให้สนุกนะไหม โอ้พระเจ้าเวนส์เดย์ทำไมทำแบบนี้อะ มันน่าขยะแขยงยิ่งกว่าเดิมซะอีก โอ้ แป๊บหนึ่งนะฉันมีไอเดียแล้ว ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ฉันจะส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ และก็เพื่อตรวจดู โอ้พระเจ้ามีเชื้อโรคมากมาย แบบนี้ห้ามกินแน่นอน แต่ว่ายังทำความสะอาดได้ ต้องมีถุงมือที่สะอาดเพื่อมือจะได้ไม่เปื้อน ใช่แล้ว และแน่นอนสเปรย์กำจัดเชื้อโรค หมากฝรั่งสะอาดและเหมือนใหม่ เจ๋งไปเลย ไม่เอานะเวนส์เดย์ ฉันฉลาดออก ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆบาย